พุ่นใส่กระดาษอยู่เถอะ
นะ
ปวดปวดปวดโดดมาแต่ถึงน้อยหนึ่ง
เอาแท้แล้วกันบกกดบดเด่นแล้วนะ
อืมหายากได้
นี่ล่ะอยู่ห้องเก่านี่แหละผู้ใดอยู่ไส
ผู้ใดว่า ผู้ใดร้องว่าเขาตายากเบิด
นะไปบวกเอวสู้สี่สอง
เอเราเหียากอยู่
เนี่ยคือว่าผู้ใดบ่เข้าตายาก
โอ้เฮโลก่อน
มันมัน
สวยติล่ะ
มันบ่ทันได้เข้าตาแล้วว่ะอ้าวอันนี้กั้นไว้ก่อนจักหาใบเอาไป แต่ว่าก็มักอยู่เด้หกนี่หักซ้ำมาใส่สามนี่สิไป
เอาไหมอ่ะเปิด
ดวงกำลังตกจ้ะดวงเจ้ากำลังตก ไม่มีแล้วนะเห็นไหมไม่มี
อ่าหกหมื่นที่
มีแต่สี่หามเลย
หกสี่
ซ่อมเด้อเจ๊สองหมื่น
ห้าห้าสี่
เอาแท้ละมันมันเล่นเล่นหยอกๆบ่ได้มันเสียหลาย
เอาไปเสียยังนี่เสียตะกักตัว
อืม
กัก
เจ็บท้องว่ะ
สามหมื่นลงไป
อันนี้
หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไป
อ่าโอเค
สองเพิ่นเจสองหมื่น
ไป
นะ
อืม
ต้องเล็งหาเงินขึ้นแล้ว
เดี๋ยวบ่ทันดอก เอาบ่ทันได้เบิ่งเขย่าดอกอืมอืมเอาเอา
หก
หกสี่ห้าสูง
หกสูง
หกใบหกใบเธอจะปายาก
อืม
เดี๋ยวเธอก็จะได้รู้ว่าเธอจะเสียเงิน
สี่ห้าหก
เต็งหกเต็งห้ากักสามสอง
อากาศห้าสาม
เปิด
บอกเอาจากจังไปเลยเอาสี่นี่แหละ
อืม
อืม
ห้าห้าเอียว
อ่ามึงเอ้ยกูใจหาพอดีแล้วมึง
หาหาเอี่ยว กินเบิด
สิบเอ็ดไฮโล
สิบเอ็ดไฮโล
ฉันเต็งหาสองหมื่น
เต็งห้าเต็งห้าสองหมื่นได้สี่หมื่นสอบอีกสองหมื่น
จึงหาได้เก้าแต่เจ็ด
ไป
อืมก็สามารถจะเต็งหาขึ้นก็ดี
นี่แหละเฮ็ดให้ลูกค้าสับสน จะได้กินง่ายๆ อ่ะ ฟัง
ไม่แม่นนะนี่
หืม
มึงสี่ไปก่อน <laughs> สิบ่ไปทางไหนหรอกสองดอกก็ยังอ่ะ
อือหือหาตอนตอนนี้ก็มาเจ๊หาเอาเท่าไหร่
สี่ ฮะ
หาส่งเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งสองหมื่น
สี่หก
เต็งสามเต็งสี่
จะโหมาเท่าไหร่
สองหมื่น
หมื่น
หมื่นหนึ่ง
สี่
หมื่นสี่
อืม
เอาไปใส่ห้าสูงหกสูงที่เหลืออยู่ใส่สี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกอยู่ห้าสูงหกสูงอะ
อืม อ่ะ ชม
เต็มตัว
อือหื
อ่าสี่ห้าหกสิบสี่ใบแตกสี่
อ แม่นเนาะ
แม่นคักว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบสี่ใบบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
สิบสี่ใบ
เพิ่นลงเสียงยังไงเต็มย้ำนั่นเลย
สองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
นั่นวะ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นอันนี้นับเป็นหาสูงหกสูงมาเลยหนึ่ง
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสองหมื่นเก้า
ห้าหมื่นแปด
สองหมื่นเก้าเป็นห้าหมื่นแปด
หนึ่งแสน
ห้าหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน
กับห้าหมื่นแปดพันหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดหมื่น
สองหมื่นแสนเจ็ด
หาสูงเจสองมือ
แสนเก้าหมื่นแปดพันในห้องห้องไป
นี่แหละเจรอนดี
ของเจ้าคือเก่าบ่
แม่น
สองแสนสองเอ็ดสองสอง
อืม
สองแสนสองหมื่นแปดพัน
ใช่ถือยังกับว่ามันถกถือสี่ห้าหกถือสี่ห้าหกจะแม่นมันม่วนถ้าถือเต็ม
อ้าวแปดพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ถ้าถือเต็มจะแม่นม่วน
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสองห้าหก
แล้วก็
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกแปดเก้ายี่สิบหกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบแปดหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งแสนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกแปดเก้ายี่สิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แสนให้กัน สี่
เจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า ห้าสิบ ห้าสี่ยี่สิบ
สองแสนเท่าไหร่ก่อน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองแสนสองแปด
หนึ่งสองสาม
แปดแปดพันมักตัวนี้เด้
ห้าหก
เดี๋ยวสองแสน
เจ็ดแปดเก้าสิบสองเอ็ดสองแสนเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองแสนสอง
เรียบร้อย
อันนี้ทุนมัน
โอ้มาเต็มแต่ว่าสี่ห้าหกเลย
อ่า
อะไรอีก
ต้น
อีกเจ็ดหมื่น
โอ้ยยังเงินสองแสนกว่ายังบ่ทันพอถึงเลย
รวมทั้งเตียงสีน้ำมัน
เก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสอง้สิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบ
โอ เต็งสี่ เวลาประจาขอขึ้นมาใส่หา
เตียงสี่ก็สองหมื่นน้ำอืมอ่า
เก้าเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ก็อยากอยู่บ่เต็งสี่
มาไปไปเตียงสี่สี่สองหมื่น
พอยากหรือจะยาก
จะพยายามจะรู้ชื่อหัวแต่นะ
บ่หูคือกันข่อยบ่ได้อยากข่อยได้อยากบูบ่หูก็จำบ่ได้ข่อยอยากได้หาสูง
เต็งหา
อืม
น่ะคันอยากเต็งหาก็แสดงว่าเขาอยากเต็งสี่ เดี๋ยวก็เอาไปใส่เด้
เก้ายี่สิบอันนี้ห้าสูง
จะก็จะจะเอาไปลงไปใส่ใส่กากสามสองบ่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
พอนี้ได้ยากอยากสี่
เออ
เอาไปยังนั่น
อืมของใคร
ขอยจ่ายครบแล้วของเจ้านั่นอันนี้หาสูง
บ่หาสูงบ่มีดอกมีแต่
สองหมื่นกระจายสี่หมื่นก็ครบตัว
นี่จังมือนั่น
อันสี่หมื่นแล้ว
นี่สี่สี่หมื่นเอา
สิมานี่แล้วเออเต็งสี่คนนี่
ใส่เต็งสี่
เอากันจ่ายเราเดี๋ยวเพิ่นเอาคืนไปแล้วเด้
อืม ฮะ
เต็งสี่ได้
เจ้าเอาไปใส่เต็งหาแม่นบ่
อืม
แล้วข่อยยากกันเด้ก็ข่อยจ่ายไปก็สักก็ว่าให้ข่อยจ่าย
ไปใส่รวมกันเลยบ่บ่
จะเอาไปบ่จ่ายเบิดแล้วบ่
จ่ายหมดแล้วเหลือแต่อีกสองหมื่น
เอากันนะ
อันนี้หาสูงแม่นบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เจ้าได้อิหยังแหน่เจ้าได้ไปล่ะมั้งหั้นน่ะ เจ้าเอาอิหยังไป
สี่ห้าหก
เออได้สี่ห้าหกอ่ะ
สิบสี่ใบกับเต็งสี่สองหมื่น
เออก็ครบแล้วเด้บ่แม่นบ่
สี่ห้าหกครบแล้วบ่
ครบแล้ว
ครบแล้ว
เต็งสี่ครบหรือยัง
กระจายไปแล้วเด้
แน่คันครบแล้วก็พอแล้ว
อันนี้ก็หาสูงบาทนี่ครบแล้วเออ
จบเลย
อืม
แล้วมาเจน่ะบ่ต้องจ่ายข่อยจ่ายให้เจ้าจ่ายเต็งสิบใส่เต็งห้า
อืม
อ๋อ
แม่นบ่
อืม
อืม
บัดนี้ก็ยังอีกเลยเต็งมันสองก่อนก็ยังเต็ง
หมดยัง
ข่อยยักก้อนเดียวได้
หาตัว จะยังก่อนเดียวเด้
ของข่อยลงอันหนึงแล้วข่อยก็ยักมาส่ำนี้แล้วก็ยักหาสูงมาส่ำนี้ข่อยยักนะ
เด้
อีกอันหนึงก็บ่ฮู้ว่าไผยักไปไส
สองคนเท่านี้แหละก็ยังยากว่ะ
เจ้ายักข่อยเอ้ยข่อยลงของข่อยอันหนึงแม่นบ่เจ้าเลยยักไป
อืม
ก็ส่ำนั้น
เอาฟัง
ไม่ได้ยักอีกได
ห้า
น้ำมือนี้มีแต่
ไม่มีหาเด้อ
สอง
พี่น้องมีแต่หก
เต็มโมหาสามอ่ะ
เต็มแล้วว่า
ห้าสี่
นี่เนี่ยทำนี่ล่ะ
เท่านั้นดิ
อืม
กันมาก่อนหกหาที่จริงมันออกหกสามเดียวนี่นะ
มันออกหกสามตัวกันไร
อืมน่ะกันไว้ก่อนหกหา
เนี่ย
อืมต้องหาเต็งหา
เพราะว่า
ห้าหก
สองหมื่น
อย่ามาแต่เต็งอย่ามาแต่เต็งหกเด้อ
เต็งหกไว้นะ
สองแค่สองอันนี้เต็งหก
เท่าไหรทั้งหมดเท่าไหร
หกหมื่นบ่หกหมื่นห้า
จะมาสองอันหมดแต่เต็งหกจะเต็งหาไปได้ข่อย
สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง สามก็ต้องจ่ายแปดหมื่น
อืม
อันนี้สามหมื่นแล้ว
สามหมื่นเอาไปนี่เต็งสี่ก่อน
สองหมื่น
โอ้ยเต็งหาก่อนเอาไป
อืม เต็งหา
ห้า
จักหมื่นนี่
สองดอก
อ่ะซ่อมไป
เป็นหก
เป็นหกหมื่นเลยนี่
สองหมื่น
หกหมื่นหนึ่งพอดี
ครบละเนาะเต็งหาสองหมื่นได้หกเนาะ
อืม
ตึงทุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไปครบ
อืมครบ กันเงิน
อันนี้กี่ใบห้าใบ
ห้าใบ
ห้าใบสองหมื่นห้าหนึ่งหมื่น
มันมีหาหาสองหน่วย
สองหมื่นไป
อืม
เอาฟัง
ลงแล้วไม่อยากได้บัตร
เต็งเต็งสอง
ยากบ่ สิยากหยังใด
ไม่อยากได้
เดี๋ยวเสียเงินเด้เอามาสิจับให้ค่ะจ้ะ
เห็นบ่ไม่ได้เอาแม่เอาไปนี่
สองต่ำ
บ่ได้
ของเจ็ดเอาเพิ่น
จะจักมาถ่ายซองนี่ติว่าอ้าวหาตำพอยากได้ไหม
อืม
ยากยากจ้ะ
ยังไม่เสียใจนะ
บ่อยากกะเปิดชม
เออ
อยากให้เพใจ
ตักสองมาให้ก่อนตัวหนึ่งก็ยังดี
สามสามสองเออ
เอ อสองต่ำ
สามสามสองอ่ะไป
อืมแต่ไหนละ
อันนี้เต็งหยัง
เต็งต่ำมา
ลูกค้าบ่ยังเงินจักบาท
สิบใบเดิน
สิบใบหนึ่งหมื่น
เออ
สองหมื่นไป
เออสองหมื่นเท่านั้น
อืมแต่ไหนนะ
สองพันไป
อืม
อ่าโอเคนี่เนาะไปเนาะ
สามสี่ห้าเพราะว่ามันสิออกสี่สี่สาม
เรื่องแม่นแท้
จังว่านี่แหละอ่านเอาปั่นนี่ก็ขายหน้ามาเล่นซะ
เดี๋ยวต่ำต่ำเดียว
ตามเดียวอืมสี่เอียสี่ตำคืออยู่
ต่ำลงไปนะหมื่นห้าตัวนี้
กินเบิดตาเนี่ย
ว้า
เนี่ย
กินได้อยู่เนาะ
กักสี่สองกับเต็งต่ำกักหกสาม
กะหกสามดิ
อืม
เอากากหาสี่เนี่ย
อ่าเปิด
น่ะ
อ้าวเดี๋ยวจำ
สี่สองถือ
กินเบิด
ง่วยถือเบิดตัวนี้
ต่ำไปหนึ่งหมื่นห้าต่ำไป
ถือเบิดตัวนี้
แล้วตอนนี้แล้วข่อยก็ได้
ตามเอียว
สิบใบ
หมื่นหนึ่งไป
อ่า
สิบใบ
เก้าใบ
เอาใบเถอะห้าใบก็เก้าใบสามสี่สามสอง
สิบห้าสิบเจ็ดแปดเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้ายี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองสองสามสี่สามห้าสามหกสาม
ก็ดีแล้วเขา
สามหกสามหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งหมื่นสองหมื่นอ่ะสามหมื่นไปเต็งต่ำ
ต่ำมีหมื่นห้าหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นอ่ะสามหมื่นไปอันนี้สี่สองเท่าไหร่ครับ
ก็
สองหมื่น
เพียงเดียวบ่ได้หยังได้แต่เก่า
อืม
สิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสองหมื่นสองหมื่นได้สี่หมื่นเนาะหนึ่งหมื่นไปครบ
อืมสี่ก่อน
กันไว้
อืม
สี่ก็มักอยู่แต่ว่ามักสามหลายกว่า
สี่หกอ่าสี่เนาะอ่า
หกสี่จังใบ
เอาไว้
ห้าใบอืม ยากไหมเนี่ย
ไม่ยาก
สาม
อ้าวเดี๋ยวสี่มาน่ะ
สามเยี่ยวจ่ายไปอีก
โอ้ยตาย
หกสามเอียวอ่ะนี่ไป กิน กินกินหนึ่งสองสาม
เบาๆมือ
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกหมื่นหกของผู้ใด
อืมนี่แหละ
อืมโอเค
แปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นสองหมื่น
สี่หมื่นแปด
สามหมื่นสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่หมื่นแปดบ่
โอเค แม่นอันนี้สามหมื่น
สามหมื่น หนึ่งหมื่นสองหมื่นไป
สามหมื่น